สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกับยายตาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พาเลาะทะเลค่ะ มาตกปลาคือเก้าก่อนตกปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตอนนี้ประมาณกี่โมงกี่ยาม16 โมงเช้าแล้วค่ะ จะ6 โมงเช้าแล้ว เฮ้ยบ่แมนตี 5ตี 5ฟ้าแจ้งจางปางได้ค่ะตี 5จ้า มาจ้าเดี๋ยวคันได้ปลาเฉยเบิ้งเนาะค่ะเนาะ
มาจริง มาเป็นฝูงเลย โอ้ my
เยอะไหมเยอะไหม
my god
เยอะไหมเยอะไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ต้องยกเปล่า
เพื่อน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 
โอ้เดี๋ยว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 ดึงกลับมานี่
เร็ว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 
ถอยมานี่ถอยมานี่ถอยมาถอยมา
เอาไปไม่ได้
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยย่อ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 ย
ถอยไปเลย
ไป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 
เดี๋ยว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 
เก็บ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 
โอ้ยเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเล็ดสอนเดี๋ยวเล็ดพี่คนนี้โอ้ย
โอ้ยเพื่อนเพื่อนบ้านเขาก็ได้ ว้าวชัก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 มาดิยูฮูเพื่อนเอาเบ็ดลงเบ็ดลงผู้ใหญ่นั่นก็ดึงแล้ว
เอาฮะไปตกเบ็ดสอน
ไปอีกกังเนี่ย
พอปลาขึ้นผัวค่อยเดินหนีโอ้ยเนาะ
เข้ามานุกผู้ใหญ่ต้น
มันไปทางเขามันไปทางโน้น มันไม่ได้มาทางกลับคืน มาดูซิ
ยังได้อยู่ตัวนึงนะเด็กเพื่อนได้ปนแล้ว
ได้ปนแล้วใช่ไหม
ได้ปนแล้ว
ได้ปนแล้วได้ปนแล้วพี่น้องค่ะวาดชิวพักกันได้ปลามือนี่ปลามา
ใหญ่เลย ไม่ใหญ่ใหญ่ซอนเริ่มจะไม่หิวแล้ว
เขาพากันรีบตัวเองเดินกลับไปสามมาสามรอบถึงจะ
คิดอยู่เด้
โอ้ยเนาะ
บอกว่าใหญ่
นี่แหละเขาเลิก
งาน
ไม่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ทันเวลาทำมาหากิน
ความรู้สึก
ความรู้สึกช้า
ยังไม่ตื่น
เอ้ยยังไม่ตื่น
3 4 5โอ้ได้5ตัวถึงพอมันหนักเนาะ
เมื่อวานฉันก็ได้รอบนึงเงี้ยแต่เป็นตัวตัวใหญ่เมื่อวาน
เอออย่างนี้หน่อย พอได้ไปแบ่งกันได้ไปเมี่ยง
กินปลานะไม่ใช่กินแห้วใช่ไหม
กินแห้วแล้ว จะกินพิซซ่าอยู่เมื่อกี้นี่
<laughs>
มันบอกว่าเอกกินไม่ได้แล้วพิซซ่า
บอกไม่กินพิซซ่าลึก
เยอะไหมได้ช่วย
ๆไหนไม่รู้ตัวเดียว
ขึ้นมาขึ้นมา โอเคโอเคกินกิน
บอกใครตัวเดียวโอ้ยตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ ใหญ่มาก
ตัวบักใหญ่
มันหลงมันหลง น่าจะมาฝูงใหญ่ๆหน่อยเนาะ